ชวนคุยยามเย็นในเรื่องที่น่าสนใจกับพีระพัฒน์ วัฒนาภิรมย์
เดี๋ยวเราไปคุยกันตอนนี้เราไปที่ รองศาสตราจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะครับประธานที่ปรึกษา ด้านความมั่นคงของ คณะรัฐมนตรีนะครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ก ลับมองสถานการณ์ในเมียนมาอย่างเข้าใจเนี่ยโอกาสที่หลายคนเขากังวลว่าจะเกิดสงครามกลางเมืองนี้เป็นไปได้ไหมอาจารย์ฮะ
ครับก็ยังมีความเป็นไปได้น้อยอยู่นะครับถ้าพูดถึงสงครามกลางเมืองอย่างที่ยกตัวอย่าง
น้อย ครับ
เช่นในประเทศซีเรียนะครับ
ครับ
เหตุผลสำคัญก็คือว่า กองกำลังต่อต้านนะครับคณะกรรมการบริหารประเทศของกองทัพเมียนมาก็ยังมีกำลังไม่เพียงพอที่จะออกนอก พื้นที่อิทธิพลของตัวเองนะครับแล้วเพื่อเปิดศึกกับกองกำลังของทหารเมียนมาในส่วนกลางของประเทศนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับอย่างเช่นเมืองหลวงกรุงเนปิดอร์
อืม
นะครับหรือว่าเมืองย่างกุ้งหรือเมืองเมนดาเลย์ซึ่งขณะนี้มีการปราบปรามผู้ที่ชุมนุมประท้วงค่อนข้างเข้มข้นนะครับ
ครับ
ตามแนวชายแดนใช่ครับคุณธีรพัฒน์ครับก็มีการปะทะกันตามฤดูกาลแต่ว่าปีนี้ก็เข้มข้นขึ้นอย่างที่เมื่อสักครู่คุณธีรพัฒน์ได้รายงานท่านผู้ฟังไปแล้วนะครับ
ครับ
2-3 วันก่อนนะครับกองกำลังติดอาวุธของนะครับของ KNU ในรัฐกะเหรี่ยงที่จังหวัดโกกะแระนะครับเราได้เห็นการปะทะกัน เข้าใจว่ากองกำลังทหารพม่าก็สูญเสียเยอะนะครับ
อืม
ในวันที่ 27 นะครับ
ครับ
กองพันที่ 4 กองพลที่ 5 ของ KNU นะครับก็ได้เข้าไปโจมตีนะครับเนินเขาตีมูทานะครับของกองพันที่ 75 ตรงนั้นก็ทำให้คนตกใจนะครับ
อืม
ปกติที่ การปะทะกันก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนี้หลังจากนั้นก็มีการโต้ตอบด้วยการใช้อากาศยานนะครับกองกำลังกองทัพเมียนมาใช้อากาศยานหลายชนิดนะครับ
ครับ
เข้าไปโจมตีทางอากาศในพื้นที่ของกองกำลัง KNU นะครับก็ต่อเนื่องทำให้มีการอพยพออกมาของชาวบ้านนะครับที่จังหวัดผาปูนแล้วก็เข้ามาในพื้นที่ตามแนวชายแดนของเรานะครับต่อเนื่องกันมาหลายวันนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน
อืม
สายเล็กคนเป็นตลก
ครับ อาจารย์ครับ เดี๋ยวขออนุญาตต่อสายใหม่อีกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเรื่องนี้จะ นำพาไปสู่การย้อนกลับไปสู่อดีตได้หรือไม่อย่างไรถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ไปเห็น ค่ายผู้ลี้ภัย ตามจังหวัดชายแดนนะครับ อย่างเช่นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีอยู่เนี่ยเราจะเห็นว่ามีผู้ลี้ภัย ส่วนหนึ่งยังไม่ยอมอาจารย์ปณิธานครับ
ครับ
ต่อเลยอาจารย์
ก็เป็น สถานการณ์ที่ต้องจับตาดูนะครับแล้วก็รัฐบาลไทยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าเราก็จะต้องแยกแยะนะครับส่วนที่หลบหนีภัยจากการสู้รบจริงๆตามหลักมนุษยธรรมก็คงคัดกรองและช่วยเหลือตามสมควรนะครับส่วนที่ไม่ใช่นะครับส่วนที่
ครับ ครับ
เข้ามาด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจนะครับก็ผิดกฎหมายผิดกติกาสากลนะครับเราก็จะทำอย่างทุกประเทศทำก็คือ ไม่ให้เข้าเมืองนะครับก็สองส่วนนี้ก็ต้องทำคู่กันไปแล้วก็โปร่งใสนะครับทำให้
อืม
ไม่มีข้อสงสัยในเรื่องนี้นะครับไม่อย่างนั้นเราก็อาจจะโดน มองจากสายตานานาชาติที่ไม่ค่อยดีครับ
ครับ ครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามองแบบคือมุมมองมีหลายมุมเนี่ยอาจารย์นะทำไมเราไม่รับเป็นผู้ลี้ภัยซะเลยมันมีปัญหามีเงื่อนไขมีอุปสรรคอะไรบ้างอาจารย์
ครับ คือเราไม่ได้เป็นภาคีนะครับของการลี้ภัยในลักษณะนี้นะครับการรับผู้ลี้ภัยลักษณะนี้ก็จะต้องอาศัยองค์กรนานาชาติเข้ามาช่วยคัดกรองซึ่งจะเป็นปัญหากับเราหลายอย่างนะครับเขาจะเอาใครไม่เอาใครเขาจะขอให้เราใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าเราใช้กติกาของผู้ลี้ภัยนานาชาติ
ครับ อืมยังไง ครับ
ซึ่งเราไม่ได้เป็นภาคีนะครับเราก็จะมีปัญหาเยอะนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้กติกาของเราเองว่าเราอยากจะรับใครที่เหมาะสมคนไทยพอใจที่จะรับเท่าไหร่นะครับเหมาะสมอย่างไรแต่ว่าโดยมาตรฐานโดยรวมสหประชาชาติก็ชื่นชมประเทศไทยมา
ครับ
20 กว่าปีที่ผ่านมานะครับเมื่อเร็วนี้ก็ชื่นชมท่านนายกรัฐมนตรีว่าทำเกินมาตรฐานนานาชาติอันนี้ไม่ได้พูดเองนะครับสหประชาชาติเขากล่าวชื่นชมในวันครบรอบผู้ลี้ภัยโลกนะครับ
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราก็ต้อง เอาพื้นฐานตรงนี้มาดูว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเราสามารถที่จะรับ คนที่หลบหนีภัยจากการสู้รบจริงๆได้เท่าไหร่
ครับ
โดยไม่ต้องให้สถานภาพผู้ลี้ภัยแบบสากลซึ่งจำเป็นต้องให้หน่วยงานต่างชาติเข้ามามีบทบาทสูงกับเรานะครับ
ครับ
เราสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์เองได้แล้วก็คนไทยพอใจเท่าไหร่มันกระทบกับเศรษฐกิจเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่สองก็แน่นอนนะครับเมื่อเดือดร้อนเพื่อนบ้านเดือดร้อนนะคุณธีรพัฒน์ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเราในฐานะเพื่อนบ้านที่ดี
อืม
และในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเราก็พึ่งพาเขามากนะครับ
ครับ
ในเรื่องพลังงานในเรื่องแรงงานในเรื่องตลาดนะครับก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับว่าเราจะดูแลกันได้มากน้อยขนาดไหนนะครับขณะนี้เราก็ดูแลคนเหล่านี้เกือบแสนคนนะครับตามแนวชายแดนตามค่ายที่เขาหลบเข้ามาแล้วก็อยู่กับเราเป็นแหล่งนะครับพักพิงแล้วก็คัดกรองส่งกลับ
อืม ครับ ฮะ
ประเทศเขาบ้างไปประเทศที่3บ้างในรอบ 20 ปีก็น้อยนะครับจากหลายแสนคนลงมาเหลือเกือบแสนคนก็ยังถือว่า
เหลือแสนคนอ๋อ
ไม่น้อยนะครับ
ครับ
ครับ
ครับซึ่งปัจจุบันก็ยังมีค่ายผู้ลี้ภัยอยู่
เกือบ10 แห่งครับตามแนวชายแดนไทยเมียนมาครับครับ
เกือบ 10แห่ง ครับสถานะของพวกเขานี่เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็อยู่ใน สถานการณ์พักรอนะครับแล้วก็
พักรออืม
บางส่วนก็ มีการฝึกฝนอาชีพบางอย่างนะครับมีการผ่อนผันบางเรื่องนะครับแต่ก็น่าเห็นใจนะครับเพราะว่าสถานการณ์ตรงนี้ก็ไม่ชัดเจนว่าเขาจะไปไหนอย่างไรเราก็รอให้สถานการณ์ในบ้านเมืองเขาดีแล้วก็ส่งกลับไปหลายพันคนแล้วนะครับแต่ว่าเทียบกับที่เข้ามาก็ยังถือว่าน้อยประเทศที่สัญญาว่าจะรับ
ครับ อืม ครับ
คนเหล่านี้ก็ไม่เคยรับอะไรมากมายเลยนะครับตั้งแต่แรก
ก็ไม่รับ ก็ทราบกันดีอยู่อาจารย์อืม
แต่ว่าตอนแรกก็ยินดีว่าจะรับนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่รับนะครับ
ครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีวุฒิการศึกษาหน่อยระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเขาก็อาจจะพิจารณาง่ายหน่อยทำนองนั้นใช่ไหมฮะอาจารย์มันจะมีคุณสมบัติอยู่
ใช่ครับ
แต่นี่คือเป็นชาวบ้านจริงๆเลย
ใช่ครับถ้าอย่าง คนเหล่านี้ก็ไปประเทศที่3ง่ายครับ
ใช่ครับแต่จริงๆถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ไปเห็นในค่ายผู้อพยพเหล่านี้เนี่ยจะรู้ดีว่าโอกาสที่จะไปประเทศที่สามนี่แหมพูดตรงๆคือยากนะอาจารย์ฟังดูแล้ว
ยากครับแต่ว่าก็เป็นไปได้นะครับผมก็มีเพื่อนนะครับที่ หลบหนีมาจากประเทศเวียดนามเมื่อ
ครับ
เกือบ30 ปีก่อน แล้วไปเจอกันที่สหรัฐอเมริกาตอนเราไปเรียนหนังสือเขาก็ชื่นชมประเทศไทยว่าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยก็ได้มีการฝึกฝนทักษะอะไรหลายอย่างในค่ายนะครับและในที่สุดเขาก็
ฮะ อืม ครับ
มีทักษะเพียงพอแล้วก็สามารถเข้าไปนะครับเรียนหนังสือต่อที่สหรัฐอเมริกาเดี๋ยวนี้เป็นวิศวกรไฟฟ้าไปแล้วนะครับ
อืมอันนั้นดีใช้ได้
เข้ามาทางเรือที่สมัย
โอ้เรฟูจีนู่นเลยอาจารย์
พวกเราอายุน้อยๆเขาเราเรียกว่า
อ่า
boat people นะครับ
ครับครับ
แล้วก็มาขึ้นที่เมืองไทยแล้วก็มาอยู่ในค่ายพักรออยู่หลายปีนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็ฝึกทักษะและในสุดก็ได้
อ๋อ
การตอบรับไปเรียนที่สหรัฐนะครับไปเรียนปริญญาตรีปริญญาโทนะครับได้เป็นวิศวกรไฟฟ้าตอนนี้ก็มี ความสุขมากนะครับอยู่ในสหรัฐนั้นก็ถือว่าเป็นข้อยกเว้นนะครับ
ครับ อ๋อใช่
คนเหล่านี้ถ้าเทียบกับอีกหลายแสนคนที่เข้ามาครับ
ครับคือไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแบบนั้นได้
ใช่ครับใช่ครับการฝึกฝนก็เป็นเรื่องสำคัญเราก็เรียกร้องนะครับให้นานาชาติให้สหประชาชาติให้สหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปเข้ามาช่วยทำโครงการฝึกฝนคนเหล่านี้แล้วก็รับคนเหล่านี้ไปนะครับแต่ว่าค่อนข้างล้มเหลวครับ
ครับ อืม อ๋อครับ
อย่างกรณี พี่น้องชาว ลาวม้งลาวที่สหรัฐอเมริการับปากว่าจะรับไปจำนวนมากเพราะว่าเขาได้ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับฐานสหรัฐป่านนี้ก็รับไปน้อยมากเลยครับ
ครับ
แล้วเราก็ในสุดก็ต้องส่งกลับไปที่ ประเทศลาวครับ
อืม ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ในพม่าเองในเมียนมาเองไม่ได้มีการรบพุ่งกันรุนแรง เหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยอันนี้ยังพอรับมือได้อยู่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่าตามแนวชายแดนก็ยังถูกควบคุมโดยกองกำลังของชนกลุ่มน้อยนะครับมีการ
ครับ
ชุมนุมประท้วงแต่ก็อยู่ในกรอบนะครับ ที่รัฐมอญเมืองมะละแมงนะครับที่ตะนาวศรีอำเภอแม่ริดที่ทวายนะครับมีการชุมนุมเป็นพันนะครับ
ครับ
ที่เกาะสองแต่ว่าก็ไม่ได้มีการปะทะอะไรรุนแรงกองกำลังชนกลุ่มน้อยก็ดูแลความเรียบร้อยอยู่นะครับ
อืม
แต่ที่ใจกลางประเทศค่อนข้างผกผันนะครับแล้วคนเหล่านั้นก็ยังไม่ได้อพยพเข้ามาตามแนวชายแดนเพราะมีกองกำลังชนกลุ่มน้อยนะครับขวางอยู่นะครับเรื่องเหล่านี้ก็ยังเป็นเรื่องที่เราเฝ้าดูสถานการณ์ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ครับ
ครับ อืมครับเพราะฉะนั้นมีจุดอะไรที่อาจารย์อยากจะให้ตั้งข้อสังเกตไหมฮะ
ครับผมคิดว่าเราก็อยากจะให้ ทางสหประชาชาติมีความชัดเจนขึ้นตามลำดับนะครับแต่ขณะนี้ก็ติดขัดที่มติของคณะมนตรีความมั่นคงโดยเฉพาะความเห็นที่แตกต่างกันระหว่างสหรัฐกับจีนรัสเซียนะครับอังกฤษฝรั่งเศสนะครับที่เป็นสมาชิกถาวรนะครับตรงนั้นก็เลยไม่สามารถออกมติอะไรที่ชัดเจนได้นะครับเราอยากให้ชัดเจนขึ้นตรงนั้นจะได้ง่ายกับทุกฝ่ายนะครับ
ครับ อืม
สองก็คือว่าเราก็อยากจะให้อาเซียนมีบทบาทมากขึ้นก็รอให้ประธานหมุนเวียนอาเซียนประเทศบรูไนนะครับเรียกประชุมนัดพิเศษซึ่งเมื่อวานกระทรวงต่างประเทศก็แถลงไปแล้วนะครับว่าน่าจะมีการพบกันของผู้นำในระดับสูงนะครับในเรื่องนี้เร็วๆนี้นะครับอันนี้ก็จะทำให้
ครับ
อาเซียนชัดเจนขึ้น
อืม
ถ้าอาเซียนมีความชัดเจนขึ้นก็สามารถที่จะมอบหมายหลายประเทศรวมทั้งไทยให้เข้าไปช่วยตาม การเห็นชอบของเมียนมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรสำเร็จที่ทำให้ปัญหาคลี่คลายหลายครั้งมาแล้วนะครับกรณีวิกฤตการณ์ในเวียดนามในกัมพูชาตามแนวชายแดนสมัยก่อนก็เป็นแบบนี้นะครับ
ครับ อืม
ส่วนสุดท้ายสิ่งที่ประเทศไทยทำได้เองก็มีครับที่อย่างที่คุณธีรพัฒน์พูดนะครับการทำความเข้าใจกับประชาชน
ครับ
กับนานาชาติมากขึ้นว่า เราไม่ได้เปลี่ยนหลักเลยนะครับไปใช้หลัก เพื่อนบ้านที่ดีดูแลความเรียบร้อยตามแนวชายแดนไม่ให้เกิดวิกฤตขึ้นมา เราใช้กติกาสากลในเรื่องมนุษยธรรม
ครับ
แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของอาเซียนอาเซียนทำอย่างไรแล้วก็ทำแบบนั้นนะครับเราไม่เคยไปชี้นำหรือว่าไป
อืม
ขัดแย้งกับอาเซียนประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่เป็นหลักหนึ่งของอาเซียนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็รอให้ประธานหมุนเวียนเข้ามา
ครับ
ช่วยนะครับสรุปนะครับแนวทางที่จะเดินสุดท้ายก็ต้องพึ่งเมียนมาครับหลายๆฝ่ายซึ่งมันมีช่องทางพิเศษที่จะต้องเร่งรัดในการสื่อสารให้เปิดช่องทางในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์นะครับ ใจเขาใจเราครับคุณธีรพัฒน์ครับบ้านของเขาใครไปแทรกแซงมาก
ก็ไม่ดี
เราก็เห็นมาแล้วนะครับว่าไม่มีใครชอบ
อืม ครับ
โดยเฉพาะชาวพม่าก็มีความภาคภูมิใจชาวเมียนมาโดยทั่วไปหลายชาติพันธุ์ก็มีความภาคภูมิใจในความเป็นเอกลักษณ์ของเขาใครไปแทรกแซงเขาก็หันหลังให้หมดครับ
ครับ ใช่ครับอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวติดตามกันต่อวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะฮะขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับรองศาสตราจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะครับรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านผู้ฟังครับ กองทัพเมียนมาเนี่ยมีชื่อว่าทัตมดอนะครับในภาษาเมียนมานี่แปลว่าความกองทัพแห่งความยิ่งใหญ่ถ้าเกิดมาเทียบอันดับกันแล้วเนี่ยท่านผู้ฟังครับกำลังของกองทัพเมียนมานั้น ไม่เบาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีการใช้งบประมาณ ถึง 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 61,000 ล้านบาทในโครงการที่เรียกว่า Global Fly Power ในปี 2021 ซึ่งทำให้กองทัพเมียนมาได้มีศักยภาพอยู่ในลำดับที่ 38 จากทั้งหมด 139 ประเทศนะครับโดย 10 อันดับแรกประกอบไปด้วย สหรัฐอเมริกาอันดับ 1 รัสเซียอันดับ 2 จีนอันดับ 3 อินเดียอันดับ 4 ญี่ปุ่นอันดับ 5 เกาหลีใต้อันดับ 6 ฝรั่งเศสอันดับ 7 สหราชอาณาจักรอันดับ 8 บราซิลอันดับ 9 และอันดับ 10 ปากีสถานนะครับประเทศไทยอยู่อันดับที่ 26 เกาหลีเหนืออยู่อันดับที่ 28 และก็เมียนมาอยู่ในอันดับที่ 38 นะครับ
ชวนคุยยามเย็นในเรื่องที่น่าสนใจกับพีระพัฒน์ วัฒนาภิรมย์